เอาแล้วกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมช่องภูมิคุง7899นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนคอมโบดาบ yama นะครับ เอามาซุปนะครับ มาเดี๋ยวมาสอนคอมโบกันเลย จัดไปครับคอมโบตามนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถือว่าแรงไหมแรงครับ stack ก็อัพเป็นสายดาบนะครับ ถือว่าโคตรแรงกันเลยทีเดียวนะครับ คือสามารถเอาคอมโบ one shot ได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูใหม่ครับ เฮ้ยมัน warp กลับมานะครับ มัน warp กลับมาถ้ามันแตกนะครับ ถือว่าแรงโคตรโคตรเลยนะครับ เดี๋ยวจะแบบสาธิตให้ดูหลายๆรอบนะครับ คือคอมโบนี้สามารถ one shot ได้จริง เอาไว้ล่าค่าหัวได้จริงนะครับ เพราะว่ามันคอมโบก็ไม่ได้ยากอะไรแล้วก็หันมานะครับ แล้วก็อย่างนี้นะครับ แต่เมื่อกี้ผมไม่โดนนะ แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ครับ ถือว่า คอมโบนี้ผ่านนะครับ ไปละครับบ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับบ๊ายบาย